ไปกอไม่แล้วปะนี่
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดี เดินตลาดกันชิวๆก่อน อันนี้คนสวย
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยเมื่อกี้ฝนตก เมื่อกี้ฝนตกค่ะ แต่ตอนนี้ฝนน่าจะไม่ อันพักกันยืนอันยืนขมอแค่แม่อยู่พี่น้องมึง <laughs> ท่านยืนขมอแค่แม่อยู่ มาถึงตลาดค่ะ พอเดินตลาดเสร็จแล้วก็ ทำกับข้าวค่ะทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับค่ะทุกคน เดินตลาดกันชิวๆก่อน อันนี้คนสวย
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันพักกันยืนอันยืนขมอแค่แม่อยู่พี่น้องมึง <laughs> ท่านยืนขมอแค่แม่อยู่ มาถึงตลาดค่ะ ฝนมาแล้วทางคุณ
ตลาดนัดนาดูนตรงข้างหน้านี้เนาะ
โอ้ยโอ้ยแม่ ได้เหรอคะน้องยุพา แต่น่าจะเหมือนของจะไม่ค่อยเยอะอ่ะเหมือนที่เรามาตอนนู้นอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยเมื่อกี้ฝนตก เมื่อกี้ฝนตกค่ะ แต่ตอนนี้ฝนน่าจะไม่สวัสดีน้องยุพาค่ะสวัสดีน้องยุพาหลอดเงินค่ะ ไป น้ำหวานนะน้ำหวานนะ เขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ภาพยังค้างอยู่หรือเปล่า แม่ตาอิตาลีสวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะ <laughs> สวัสดี FC นะ
จอดข้างรถเนาะ
ค่ะนี่ วงมนบ่ค่ะคุณนี่ <laughs> ไป แล้วเดินไปทางนู้นอะ โค้งตรงไปทางนู้นอะทางซ้ายอะ ไปตลาดไปตลาด อ้าวพี่เขายังไม่เดินมาเหรอ คุณเดินแล้วถ่ายรูปอยู่คุณนะ
ตลาดตรงเนี้ย
บรรยากาศดีมากเลยเมื่อกี้ฝนตก เมื่อกี้ฝนตกค่ะ แต่ตอนนี้ฝนน่าจะไม่ซื้อกับข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC เพราะว่าสิลงไลแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินตลาดกันค่ะทุกคนสวัสดีน้องยุพาค่ะสวัสดีน้องยุพาหลอดเงินค่ะ ไป ตอนนี้อยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะอำเภอนาดูนค่ะ เดี๋ยวพอถึงตลาดก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปไลฟ์สด โอเคนะคะน้องยุพาโอเคนะคะคุณกมลเดี๋ยวไปมากเลยค่ะทุกคน ที่พระธาตุนาดูน
แต่ว่าเอาเข้าบ้านไม่ได้ไงเขาห้ามเอาเข้าบ้าน
ปะ เดี๋ยวพอถึงตลาดก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปไลฟ์สด เรียกดิเรียกข้างโน้นดิ ไม่เป็นไรค่ะน้องมาส่งกำลังใจค่ะ คุณกมลฟิชเชอร์แมนก็บอกว่า ได้ไหม
ได้อยู่เนาะ
ถอยหน่อย โอเค ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะทุกคน ฝนครึ้มๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะออกจากพระธาตุนะตอนนั้นที่มาเดินอ่ะมีอันนี้นะมีเห็ด เนาะแต่วันนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า โอเคนะคะน้องยุพาหลอดเงินขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักทายตอนนี้อยู่ที่ตลาดค่ะ ซื้อของอยู่ที่ตลาดมากเลยค่ะทุกคน ที่พระธาตุนาดูน
แต่ว่าเอาเข้าบ้านไม่ได้ไงเขาห้ามเอาเข้าบ้าน
ปะ ใจค่ะพี่ภาพนิ่งอ๋อภาพนิ่งเหรอสัญญาณเหรอ สัญญาณไม่ค่อยดีเหรอคะน้องยุพา ตอนนี้พี่เจนก็ น้ำหวานนะน้ำหวานนะ เขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ตรงเนี้ย สวัสดีค่ะบ้านไร่เจนกับซื้อกับข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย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  เรียกดิเรียกข้างโน้นดิ ไม่เป็นไรค่ะน้องมาส่งกำลังใจค่ะ คุณกมลฟิชเชอร์แมนก็บอกว่า ได้ไหม
ได้อยู่เนาะ
ถอยหน่อย คุณกมลฟิชเชอร์แมนเข้ามาแล้ว ฝนมืดมาแล้วทางนางนู้นอะ ตลาดนาดูนบ่นี่แมนแมนค่ะคุณกมลมาไหว้พระธาตุเนี่ย โอเคนะคะน้องยุพาโอเคนะคะคุณกมลเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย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  น้องยุพาบอกมาส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะน้องยุพาหลอดเงิน มาดูนค่ะ
ถูกเรื่องของฝาก
บรรยากาศดีมาก มีกับข้าวเยอะแยะเลยทุกคน มีกับข้าวเยอะแยะเลย
ตลาดนาดูนตลาด ขายของ
บรรยากาศดีมากเลย ฝนตก ฝนตก คุณกมลพิชแมนเข้ามาแล้ว กลับกรุงเทพก่อน ไปกลับกรุงเทพก่อนค่ะจะได้ไลฟ์สดกันเต็มที่ที่กรุงเทพยาวๆน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ค่ะ มีกับข้าวเยอะแยะเลยทุกคน มีกับข้าวเยอะแยะเลย มาดูนค่ะ
ถูกเรื่องของฝาก
บรรยากาศดี ฝนกำลังมาไงเราต้องรีบเดินตลาดก่อน รีบไปเดินตลาดก่อนก่อนที่ฝนจะ ตกหนักค่ะ คุณน้ำหวาน
จบไลฟ์แล้วมัน
ค่ะนี่ วงมนว่าค่ะคุณนี่มากเลยค่ะทุกคน ที่พระธาตุนาดูน
แต่ว่าเอาเข้าบ้านไม่ได้ไงเขาห้ามเอาเข้าบ้าน
ปะ นี่ตกแล้ว
เอาไปทิ้งไปกอไม้แล้วปะนี่
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดี โอเคนะคะน้องยุพาหลอดเงินขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักทายตอนนี้อยู่ที่ตลาดค่ะ ซื้อของอยู่ที่ตลาด โอเคนะคะ น้องยุพาหลอดเงิน ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาทักทาย ตอนนี้อยู่ที่ตลาดค่ะ ซื้อของอยู่ที่ตลาด
ถ้าออกนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ
สวัสดีค่ะ บ้านไร่เจนกระมวลดูนค่ะ
ถูกเรื่องของฝาก
บรรยากาศดี โอเคนะคะ น้องยุพา